คือทุกคนวันอังคารผมเอาวันพุธวันพุธพวกคุณที่ผมไม่ได้มาเพราะผม debug ผมบอกแล้วว่าผม debug สมองไหม้มาก วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ ผมเป็น staff engineer เนาะจะมาเล่าให้ฟังว่าผมทำงานยังไงแล้วกัน เพราะว่าผมก็ค่อนข้างเข้ม หมายถึงว่าคืออายุประมาณนี้แล้วมันก็เติบโตใช่ปะเราก็เป็นแบบตัว senior ในทีมแล้ว แล้วเราก็ต้องแบบเริ่มสั่ง engineer เด็กใช่ปะเออเราจะเล่าให้ฟัง ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถที่จะทำได้ที่ระบบ Membership ครับ สมาชิกสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้แบบเต็มๆ มีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิก มีบัตรเครดิตสีสวยอยู่หลังชื่อด้วยนะครับ และผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ ที่ช่วยให้ผมสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้แบบที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆ และขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ คือเรื่องของเรื่องก็คือผม debug อยู่ปัญหาหนึ่งครับเอ่อผม debug ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่เร็วที่สุดในโลก ตอนนี้ก็คือ Frontier ใช่ไหมครับ Frontier เนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมด หมื่น node พูดง่ายๆก็คือมีเป็นคอมพิวเตอร์หมื่นเครื่องเอามาต่อกันนะครับ แต่ละเครื่องเนี่ยมี จี พี ยู แปด ตัวของ เอ เอ็ม ดี นะครับ ก็ แปดหมื่น จี พี ยู นั่นแหละนะทีนี้มันก็มี report มาว่าเออบางโปรแกรมมันมัน hang เวลา run ที่สเกลใหญ่ๆนะครับสเกลเล็กๆไม่ไม่เป็นไรไม่ hang scale ใหญ่เริ่ม hang นะครับอาจจะเริ่ม hang ตั้งแต่แบบ พัน node ขึ้นไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเริ่มมีปัญหาเริ่มมีปัญหาเอาล่ะ นี่คืองานที่ผมทำมาตลอด สาม เดือน ผมทำผม debug นี้มา สาม เดือนแล้ว ทุกคนอันดับแรกก็คือว่าเวลาเรา debug ปัญหาเนี่ยทุกคนท้อแบบว่าโอ้สองวันไม่ออก สาม วันแก้ไม่ได้ มึงดูกูดิสามเดือนยังแก้ไม่ได้เลย ซึ่งเป็นเรื่องปกติมาก แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเราแย่อะไรเพราะเราทำดีที่สุดละนะครับ มันคือปัญหาที่ไม่เคยมีใครเจอมาก่อนในสเกลที่ไม่เคยมีใครเจอมาก่อน ทีนี้แล้วเราทำไง ก็ปัญหาเนี่ยมันมีหลายอย่างมาก เพราะว่าหนึ่งก็คือ Frontier เนี่ยเป็นเครื่อง Production หมายถึงว่ามันมีงานที่ run อยู่ในนั้นทุกวัน นักวิทยาศาสตร์ run พวก Simulation วิทยาศาสตร์อะไรทั้งนั้นอยู่ run อยู่ทุกวัน แล้วเราต้อง debug ปัญหาในสเกลใหญ่ เราไม่สามารถที่จะปิดเครื่อง Frontier แล้วให้เราแบบว่า debug ทั้งวันได้ถูกปะเพราะว่าเงินมันใช้เยอะมาก มันแบบปิดเครื่อง Frontier ไม่ได้หรอก คุณก็ต้องไปต่อคิวกับนักวิทยาศาสตร์นั่นแหละใช่ไหมว่าอ่ะสมมุติว่าคุณจะใช้พัน node กูก็ต้องต่อคิวพัน node ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ของ Frontier ใช่ไหมต่อการ debug หนึ่งครั้งกูต้องใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ของ Frontier อ่ะก็ค่อยๆ run เป็นแล้ว run งานหนึ่งครั้งเนี่ยรอประมาณแบบสามชั่วโมงกว่ากว่าที่เราจะได้ run ถูกป่ะแล้วก็โอ้โหก็อ่ะไม่เป็นไรก็ทำไป ก็ค่อยๆ debug มาแล้วค่อยๆตีวงมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นการร่วมมือของ สาม ไตรภาคีว่ากันเถอะมีทั้ง เอ เอ็ม ดี เอช พี อี แล้วก็ Oak Ridge National Lab ใช่ไหมครับ ที่มาแก้ปัญหาผมเป็นตัวแทนจาก เอ เอ็ม ดี ก็ไปคุยกับเขาเหล่านั้น แล้วก็ทุกคนก็พยายามที่จะออกไอเดียกันว่าปัญหามันเกิดขึ้นเพราะอะไร คือผมเป็นคนเดียวที่ส่งมา เพราะว่าหนึ่งคือผมเก่งเรื่อง Frontier มาก เพราะผม <laughs> สมัยก่อนผมทำอยู่กับ เอช พี อี ใช่ไหมดังนั้นผมรู้วิธีการใช้งานแล้วก็มีประสบการณ์กับ Frontier มากที่สุดก็เลยโดน assign ให้มาทำงานนี้คนเดียว ผมก็ไม่มีปัญหาอะไร ผมก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆ แล้วก็ทีมก็เข้าใจว่าไอ้นี่ปัญหาใหญ่ มันไม่ใช่ not easy problem แล้วเขาก็บอกว่า take your time ใช่ไหมผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ มันต้อง take time คือปัญหา debug scale เนี่ยบางทีมันมันใช้เวลาเป็นปี แต่ว่าพอเราแก้ปัญหามันได้ปั๊บเนี่ย เราจะได้ know how เยอะมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมเราจะต้องทำ post mortem ว่า โอเคปัญหานี้มีอะไรบ้างแล้ววิธีการ debug ที่ใช้เวลานานเนี่ยทำมันเป็นเพราะอะไรแล้วรอบต่อไปเราจะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นอะไรก็ว่ากันไปอ่ะโอเค ผมก็ทำมา สักระยะหนึ่งแล้วจนกระทั่งถึงจุดที่ บอกว่าเฮ้ยหัวหน้าครับ เมียผมจะคลอด อ่าประมาณเดือนเนี้ยกุมภา อ่ะก็แจ้งหัวหน้าตั้งแต่เนิ่นๆ เราเริ่มโปรเจกต์นี้มาประมาณเดือนธันวานะเราบอกว่าเออหวังว่าจะแก้ได้ก่อนลูกผมคลอด พอมันมกราไปปลายแล้วเนี่ย progress มาเรื่อยๆ แต่ว่ามันยังไม่เจอใช่ปะ ก็รู้สึกว่า โอเค ไม่รู้ละ มันต้องมีคนมาแทนกูละ ทีนี้เออ <laughs> เราก็หัวหน้าก็เลยเลือกคนมา มาสองคนใช่ไหมครับ มีคนหนึ่งเป็น senior กว่าเราคนหนึ่ง แล้วก็มีอีกคนหนึ่งเป็น junior อ่ะ ทีนี้คุณก็รู้ว่า senior งานมันเยอะ มันไม่มีเวลามาแบบมามานั่งปัญหาเนี่ย full time ดังนั้นคนที่จะ run งานจริงๆเนี่ยก็จะเป็น junior เว้ย นี่ก็เป็นก็เลยเป็นครั้งแรกที่แบบโอเค กูมี junior มาช่วยงาน เอาละทีนี้ <laughs> junior เนี่ยก็ก็ต้องบอกว่าเขาก็ไม่มีประสบการณ์ถูกปะว่าทำยังไง แล้วก็ it's okay มึงมานี่ เดี๋ยวกูสอน กูสอนทุกอย่างเลย อ่ะอ่ะกูนั่งอธิบายโปรแกรมเราทำงานยังไง แล้วปัญหาตอนนี้มันคืออะไร เราใช้อะไร run compile โปรแกรมยังไง กูสอนทุกอย่างใช่ไหมสอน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 เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราผมไม่อยู่อ่ะเขาต้องเป็นคน run อ่ะต้อง run meeting ด้วยอ่ากูเป็นคน run meeting อ่า run meeting present กับ stakeholder ทุกคนว่าอ่าตอนนี้ปัญหามันเกิดอะไรขึ้นแล้วใช่ไหมอ่ะประมาณนี้ ทีนี้เว้ย ใน week week ที่ผ่านมาที่บอกว่าสมองไหม้เนี่ยเป็นเพราะว่ามันเจอ breakthrough อะไรบางอย่างถูกไหมมันคือ breakthrough แบบว่าเรา debug ไปปั๊บ เรารู้สึกว่าเรามี Data เพียงพอแล้วที่จะรู้ว่าวงกลมได้แล้ว วงวุบ ปัญหาอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าตรงไหนหมายถึงว่าไม่รู้เป๊ะๆว่าตรงไหน แต่ว่ามันอยู่ใน part นี้แน่นอนใช่ไหมเราใช้เวลาเรา narrow down กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยสองเดือนเนี่ย เพราะว่ามันคือการแบบ ต้อง submit งาน รองาน run เอา Data ออกมาโอ้ย Data ใช้ไม่ได้ ก็ต้องไปหาวิธีหา Data มาใหม่ แล้วก็ submit ใหม่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนครั้งเนี้ยมันเป็น Data ที่แบบได้ผลแล้วเว้ย คือกูกูเห็นแล้วว่า something wrong อะอะ something wrong ตรงนี้แน่นอน กูตื่นเต้นมาก แบบว่าไอ้เหี้ยกูว่ากูเจอแล้ว กูไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ แต่ว่าอันเนี้ยผิดแน่ๆใช่ไหม โอ้โห กูก็ตาเหลือกเลย มีทุกคนผม debug มีไฟล์ทั้งหมดแต่ละ rank อะแต่ละ process อะมันจะมีหนึ่งไฟล์ dump output ออกมา ไฟล์ทั้งหมดมี แปดพัน ไฟล์ต่อหนึ่ง run แปดพัน ไฟล์ ที่มันจะมี log มันจะต้อง log log มาว่ากูทำอะไรกูทำอะไรทำอะไรติดตรงไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม dump ออกมา ไฟล์ละประมาณสิบเมกอ่ะ แปดพัน ไฟล์ต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่ง run โอเค ได้ออกมาแล้ว ดูด้วยตาเปล่าเนี่ย พอจะเห็นว่าปัญหาแม่งตรงเนี้ย แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะดูด้วยตาเปล่าแบบนั้นทั้งหมดได้ถูกไหมอ่ะเราก็เลยมี junior มาใช่ไหม junior ก็บอกว่าอ่ะ I I ช่วยอะไรได้บ้าง สบายโอ้โหกูแบบโอเค เพราะว่าตอนนี้คือกูแค่แบบมานั่ง debug นั่งอ่านโค้ดอะไรอย่างงี้มันก็ไม่มีเวลาแล้วถูกปะแต่กูอยากได้มากเลยแบบคนที่เขียนสคริปต์มา process ไอ้ไอ้ไฟล์ทั้งหมดนั่นน่ะโอ้ยมึงไปเขียนมา กูอยากรู้อะไรหนึ่งอ่า heat map มึง generate heat map มาดิ histogram มาดิ ว่าตอนนี้แต่ละ process แม่งอยู่ตรงไหนสองก็คือดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหมระหว่างระหว่างการ run run ทุกครั้งผลเหมือนกันเป๊ะหรือเปล่า ติดที่เดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือคำถามแบบเบื้องต้นใช่ไหมที่เราอยากจะเราอยากจะชัวร์ว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่ว่าแบบมึงไปอ่านไฟล์เจอสองไฟล์ อ่านไปสิบไฟล์เออดูดูแล้วมันเหมือนเหมือนกันหมด แล้วเราจะ assume อย่างนั้นมันไม่ได้ไงใช่ไหมแล้วก็แบบอ่ะมึงไปเขียนสคริปต์มา จัดการให้หน่อยใช่ไหมอันนี้ก็ไปเขียนมาอ่ะผมระหว่างนั้นผมก็มานั่งดู ระหว่างนี้ผมเจอปัญหาปุ๊บตัวผมเองที่ซึ่งก็ประสบการณ์กับกับ codebase นี้ก็ไม่เยอะถูกไหมก็ต้องใช้งาน junior และขอความช่วยเหลือจาก principal เว้ย <laughs> คือกูแบบ you ปัญหาตรงเนี้ย you ว่ามันแปลกๆปะอธิบายที you คิดว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย principal ก็ลงมาแล้วแบบ โอ้จริงด้วยนะคุณลองไปเช็คอันนั้นมาสิเช็คอันนี้มาสิเช็คอันนู้นมาสิเช็คอันนี้สิเสร็จแล้ว principal ก็ไปวู้กูก็ต้องไปนั่งเขียนโค้ดเพื่อเช็คอันนี้ ทีนี้ไอการ generate ไอไอ log เนี่ย กว่าที่เราจะได้ log นี้มาเนี่ยมันยากมากทุกคน เพราะว่าเวลามัน hang อ่ะโปรแกรมมัน hang อ่ะเราจะ dump state ของโปรแกรมออกมาทั้งหมดมันไม่ได้ เพราะว่ามันคือ แปดพัน line ถ้าเกิดว่ามึง dump ออกมา line ละสองร้อยเมกเนี่ยเครื่องมึงระเบิด Frontier ระเบิดตุ้มเพราะว่า file system มันมันไม่พออ่ะเราก็ต้องมาหาวิธีว่าพอมัน hang แล้วอ่ะทำยังไงเราถึงจะได้ข้อมูลข้างในออกมาอ่ะกูก็นั่งเอางี้แล้วกัน งั้นเดี๋ยวสำหรับสำหรับ engineer ก็คือเราจะเขียน thread เราจะให้โปรแกรมเรา spawn thread มา thread หนึ่งแล้วก็ให้มัน dump state ภายในของมันออกมาทุกๆ กี่วินาทีก็ว่ากันไป ลงไฟล์ใช่ไหมก่อนหน้านี้มันก็มีหลายวิธี สมมติว่าตอนมัน hang เราสามารถส่งสัญญาณเข้าไปที่ process นี้แล้วทำให้มัน dump ออกมาก็ได้ แต่ว่าปัญหาคือเราไม่รู้ว่ามัน hang ตอนไหน hang หรือไม่ hang บางที run แล้วมันไม่ hang ไอ้เหี้ยนี่เซ็งมากก็คือ run บาง run ไม่ hang มีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่มันจะ hang หมายความว่า มึงก็ปล่อยมันไปเลย ไอ้เหี้ย run นี่ผ่าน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  แต่พอพอมึง hang เมื่อไหร่ กูต้องการว่าตอนมึง hang อ่ะมึง dump ออกมาได้ไหม ก็ต้องมานั่งคิดอีกว่ากูจะทำยังไงให้มัน dump เฉพาะตอนที่มัน hang เท่านั้นอะไรเงี้ย โอเค คิดได้อย่างนั้น เราก็แบบโอเค งั้นเราต้อง spawn thread ออกมา แล้วก็ให้ให้ให้มัน dump เออ เราก็แบบว่าเราก็บอก junior อีกใช่ไหม junior ไปเขียนมาดิ กูว่ามันไม่ได้ยากเอ่อมึงมึงใช้ pthread เป็นปะอ่ะ มึงเขียน pthread นะ มึง spawn thread ขึ้นมา แล้วมึงก็เรียกฟังก์ชันนี้ทุกๆ กี่วินาทีอะไรก็ว่ากันไปใช่ปะ easy simple อ่ะ junior ก็บอกได้ครับพี่เดี๋ยวผมไปเขียนมา junior นี่ก็พนักงานใหม่เหมือนกันพนักงานใหม่ ไม่ไม่รู้ codebase อะไรอย่างงี้นะ กูส่วนกูเนี่ยกูจะไปเขียนอีกอีกอีก part หนึ่งก็คือไปเลือกข้อมูลที่อยากจะได้จากจาก dump นั้นกูไปเขียน โอเคนะมึงไปเขียน thread ในการ dump ส่วนกูจะไปเขียนส่วนที่มัน dump ออกมาว่า มันจะต้อง dump อะไรออกมาบ้างใช่ไหม ผมไปนั่งเขียน ปุ๊บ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 อ่ะเสร็จแล้วนี่หว่าเสร็จแล้วใช่ปะ กูก็ดูอืม junior มันจะเสร็จเมื่อไหร่วะ กูคิดว่าน่าจะ end of the day หมายถึงว่ากว่าที่มันจะไปดูว่าจะต้องใส่โค้ดตรงไหน นั่นนู่นนี่เสร็จแล้วกูว่าโอเคงั้นกูเขียนเลย กูก็เขียนเลย กูเขียนอ่ะโอเคกู spawn thread พรึบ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 อ่ะพอเขียนไปได้สักยี่สิบสามสิบนาทีจะเสร็จแล้วล่ะกูอ่ะเขียนจะเสร็จแล้ว junior อ่ะ junior โทรมาเอ้ย แม่งกำลังไอ้นี่อยู่เลยแม่งกำลัง I กำลังคิดว่า I จะใส่โค้ดตรงนี้ แล้วก็ให้มัน dump ออกมาดีไหมหรือว่า I ควรจะดีไซน์แบบนี้ดีแม่งยังดีไซน์อยู่เลยกูอะเขียนเสร็จแล้วกูกูกูแบบอ่ะมึงมานี่เลย อ่ะแชร์จอนี่กูเขียนเสร็จแล้ว กูกูทำตรงนี้ กูใส่ไว้ตรงนี้นะแล้วก็อ่า dump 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 ออกมาอย่างนี้ใช่ป่ะโค้ดกูเขียนเพิ่งเสร็จกูยังไม่ได้ test เลยกูยังไม่ได้ test เลยนะแต่ว่าไอเดียประมาณเนี้ยกูคิดว่าจะถูก อ่ะใช่ไหม spawn thread ตอนนี้ตึ๊บตับตับอ่ะเสร็จปุ๊บ compile ปุ๊บอ่ะแน่นอนว่ามันต้องมี compilation error เขียนครั้งแรกมันต้อง error อยู่แล้วอ่ะโอเคได้ก็แก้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 พอแก้เสร็จปั๊บ กูคิดว่าใช้ได้แล้วลอง test ดูเฮ้ย dump ออกมาจริง ๆ รอบเดียวติด คือกูมาถึงจุดที่แบบ logic กูแบบไม่ต้องแก้ไขอีกแล้ว junior ว้าว นี่มันสุดยอดจริงๆเลยชายผู้นี้เขียน feature นี้ภายในเวลายี่สิบนาทีอย่างนั้นเหรอ กูเออกูกูเองกูเองกูเขียน feature นี้ซึ่งไอ้ feature นี้แม่งเสือกมีประโยชน์กับคนอื่นด้วยใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเขาเจอปัญหาอื่นๆเขาอาจจะต้องใช้ อาจจะต้องใช้ไอ้ไอ้ tool ตัวนี้ในในการในการ dump ข้อมูลออกมา กูก็เปิด พี อาร์ ปากก็ทำแล้วก็ได้ข้อมูลนี้ออกมาได้ได้ข้อมูลใหม่ออกมาแล้วแม่งก็กำลังแบบกูมานั่งดูโอ้ตายแล้ว คือเวลาที่ process มัน hang เนี่ยมัน hang เป็นกลุ่มมันมีเราเห็นว่ามัน hang เป็นกลุ่มมันเริ่มจากกลุ่มนี้อ่ะเราต้องเอาอันนี้มาในหัวว่าอ๋อจริงๆแล้วมัน connect กันเป็นเป็น tree ไว้อ๋อโอเคแล้ว tree ไอ้ที่นี่ติดที่ตรงนี้ไอ้ที่นี่เลยติดที่ตรงนั้นใช่ปะแล้วก็พยายามที่จะหาต้นตออะไรเงี้ยซึ่งก็ ongoing แต่ว่าหัวมันไหม้วันก่อนสี่ทุ่มกูยังทำงานอยู่เลยอ่ะกูแบบไอ้เชี่ย มันไม่ใช่ว่ากูขยันนะมันเป็นความรู้สึกแบบแม่งจะได้ละ แม่งต้องได้ละแม่งแม่งใกล้ละไอ้ที่กูทำมาตลอด สองสาม เดือนเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยดูมีภาพละว่ากูเจอมึงละไอ้สัตว์เจอกูแน่ใช่ไหมกูก็เลยไม่วางกูไม่ปล่อยวางกูทำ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  จนกระทั่งแบบมันถึงเวลาเอ้าเชี่ยกูไลฟ์กูไม่ได้เตรียมแล้วกูก็เหนื่อยเหลือเกินวันเนี้ยคือคนอินทัว คือที่กูเหนื่อยคืออะไรรู้ป่ะ สอนไอ้เชี่ย junior นี่ กู meeting กับมันทั้งวันกูพูดทั้งวันตอนจบตอนเย็นมากูบอกว่ากูไม่มีกูไม่ไหวแล้วกูไม่กูไม่สามารถที่จะขึ้นไลฟ์มาเพื่อพูดอีกชั่วโมงนึงได้แล้วเพราะกูพูดมาทั้งวัน ก็เลยก็เลยยกเลิกไป <laughs> วันพุธซึ่งวันศุกร์ตอนนี้ progress มันดีมากมันกำลังแบบว่าเราเจอวิธีที่ทำให้มันไม่ hang แล้วนั่นหมายความว่านี่คืออันดับแรกใช่ไหม อันดับแรกคือ reproduce ให้ให้ให้มันเกิดก่อนอันดับสองก็คือ พอเรารู้สาเหตุว่ามันเกิดจาก path ไหน เส้นทางไหนใช่ปะ เราสามารถที่จะให้มันอ้อมได้ แต่ว่าเพื่อเป็น work around หมายถึงแบบแก้ผ่านไปก่อน bypass ไปก่อน อ่าส่วนนี้ส่วนนี้ยังไม่ต้องใช้ไปทางอื่นก่อน แล้วมัน work เว้ย โอ้ แสดงว่าตอนนี้นักวิทยาศาสตร์สามารถที่จะ run Software เราใน scale บน Frontier ได้แล้ว ด้วยการ bypass ของเรา แต่ว่าขั้นตอนต่อไปก็คือ พอเขา bypass ไอ้ลูกค้าก็ไปใช้ก่อน ส่วนเราอ่ะต้องมานั่งนั่งแก้ว่าไอ้เหี้ยไอ้ path ตรงเนี้ยมึงผิดตรงไหนใช่ไหมนั่นคือ process ต่อไป ซึ่งกูไม่รู้ว่ากูจะหาเจอก่อนมะลิมาไหมตอนนี้ลุ้นมากเลยว่า ระหว่างปัญหา Frontier กับมะลิใครจะมาก่อนกัน <laughs> นะ ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็พอเราทำโปรเจกต์นี้เสร็จใช่ไหมมันมันสามมันสี่เดือนอะเราสามารถกลับไปบอกกับทีมได้ว่า เฮ้ย เนี่ย นี่คือสเกลที่ใหญ่ที่สุดที่ Software เรา run แล้วมัน work ใช่ไหมเราเจอปัญหาอะไรบ้างปัญหาของเรา แล้วในระหว่างทางอะกูซึ่งเป็นพนักอย่าลืมกูเป็นพนักงานใหม่ กูทำมาได้ แปด เดือน แล้ว สาม เดือนกูทำโปรเจกต์นี้ หมายความว่ากูเรียนรู้เยอะมากว่า Software กูแม่งทำงานยังไงแบบ oh shit อ๋อ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่แบบท่าน principal แบบว่าจะเดินมาโปรดแบบว่า principal เนี่ยเขาจะแบบว่า เหมือนกับเป็นองค์เทพนึกออกปะมึงต้องแบบ เขาเรียกว่าส่งสารอ่ะมึงต้องส่งสารค้างไว้ แล้วเดี๋ยวเทพเขาจะมาหยิบอ่านเมื่อไหร่อ๋อพอเขาหยิบเสร็จปุ๊บเขาก็จะตอบ ไอ้ทุกครั้งที่เขาตอบคือมี breakthrough ตลอดกูเลยแบบโอ้ขอบคุณมากท่าน principal วันนั้นลงไปกินข้าวตอนเที่ยงใช่ไหมทำงานก็ทำงานที่นี่แหละ แล้วก็ลงไปกินข้าวตอนเที่ยงเอ่อกำลังกินข้าวได้สองคำ principal ทักมาบอกว่า can we talk now กูวางช้อนวิ่งขึ้นมาทำงานต่อ เกียรติถามอะไรวะ มันสำคัญขนาดนั้น มันสำคัญขนาดนั้น principal จะว่างเมื่อ principal ว่าง ถ้า principal บอกว่าอยากคุยกับเรา เราต้องเราต้องคุย <laughs> ก็ได้จริงๆเว้ย ก็พอไปคุยปุ๊บ อ๋อ I คิดว่าปัญหามันน่าจะเป็นตรงนี้ โอ้เราโอ้ มันทำงานอย่างนี้เองเหรอครับท่าน โอ้เย่เออ ดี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 สนุกดี week เป็น week นี้เป็น week ที่สนุก แต่เหนื่อยชิบหายเลย แล้วสักวันหนึ่งใช่ไหม สักวันหนึ่งเราก็จะเป็นคนนั้นใช่ปะ เพราะตอนนี้กูกูเป็น senior แล้วไง กูเป็น senior staff แล้วอะไอ้เหี้ย junior ถามกูยับเลย กูก็เอ้ย กูก็พอตัว <laughs> แน่แน่ใช่ป่ะเดี๋ยวพออีกสิบปีกูเป็น principal แน่ ถ้ากูไม่เลิกไปขายสังขยาก่อน เพราะยิ่งตำแหน่งมึงสูงมึงยิ่งไม่ค่อยได้เขียนโค้ด เออ ไอ้เหี้ยกูเก่งขึ้นมาก กูบอกเลยนะ พอแบบทำงานแบบแบบเงี้ย แบบ skill แม่งแบบก้าวกระโดดเว้ย ไอ้เหี้ยมันปัญหาปัญหาที่เจอมันไม่ใช่ปัญหาแบบแม่งปัญหาฮาร์ดแวร์ปัญหา memory model เว้ย ซึ่งมึง มึงไม่มีทางเจอ ถ้าเกิดว่ามึงทำแบบ high level กว่านี้มึงไม่เจอแน่นอน จี พี ยู เขียน Data แล้ว แต่ว่า Data ซี พี ยู มองไม่เห็นอะไรเงี้ยนึกออกปะมันเป็นแบบ อ่าอ่านิดนึงนิดนึงคือแม่งแปลกมาก คือสมมติมี memory piece memory ตัวแปรเดียวกันเนี่ยใช่ปะ จี พี ยู เขียน แล้ว ซี พี ยู อ่าน จี พี ยู เขียนแต่เขียน Data หนึ่งแต่ ซี พี ยู อ่านแล้วไม่เจอไอไม่เจอว่า Data มันอัปเดตไปแล้วอะไรเงี้ยมันเป็น Memory Model ซึ่งเราก็ต้องมาดูอีกว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ เราดีไซน์ออกมาแล้วว่ามันควรจะ visible ทันที แต่บางทีเขียนแล้ว ซี พี ยู เขาไม่เห็นทำไม ซี พี ยู ถึงมองไม่เห็นอะไรเงี้ยคือแบบไอ้เหี้ยสนุกมาก Principal เป็นตำแหน่งไหนในชื่อไทย โอ้ Principal Engineer แปลว่า according to Google ผู้อยู่เบื้องหลังการออกแบบและพัฒนาโครงสร้างของระบบ <laughs> ประมาณนั้นแล้วกัน อ๋อ กูรีวิว performance ประจำปีไงนะที่ เอ เอ็ม ดี ใช่ปะเขาให้รีวิวตัวเองกูกูแม่งสุดยอดเลยวะ <laughs> ให้ตายสิโรบิทกูแม่งไอ้เหี้ยนี่กูพนักงานใหม่นะ กูทำได้ขนาดนี้นะโอ้สุดยอดให้คะแนนตัวเองเบิ่ม manager ตีกลับมาโอ้จริงด้วย you แม่งสุดยอดเลยวะเฮ้ย รับงาน พี หนึ่ง รับงาน พี ศูนย์ ตั้งแต่วันที่ สาม ของการทำงาน ไอ้เหี้ยยัง onboard ไม่เสร็จเลย กูแก้งานให้ลูกค้าละ เออ กูมา กูมา กูก็เลยถามเลยว่าแบบ เออ you กูอยากได้โปรโมชั่น <laughs> คือแผนการคือการเติบโตทางอาชีพต้องทำอะไรบ้าง ก็บอกว่า manager ก็ดีมากนะ manager ก็บอกว่าโอเค you อยากโต งั้น you เอาอันนี้ไปอ่าน เขาก็ให้อันนี้มาว่า Staff Engineer ใช่ไหมที่คุณอยู่ตอนนี้ความคาดหวังของ เอช อาร์ คือแบบประมาณนี้ Senior Staff คือประมาณนี้นั่นคือตำแหน่งต่อไป แล้วก็ Principal ต้องต้องเป็นยังไงใช่ปะให้ไอ้ตัวนี้มาอ่านแม่งมีguideline ชัดเจนไว้ว่า เฮ้ย คุณอะติ๊กถูกทุกข้อหรือยังในในใน guideline เนี่ยเจ็ดอ่ะใช่ไหมกูไม่นั่งดูอ๋ออ่าสำหรับ Staff Engineer คืออะไร คือ require little supervision หมายถึงว่าไม่ต้องมาดูแลทำงานของตัวเองไปเลย แล้วก็มีมาช่วยเหลือนิดหน่อยใช่ไหมก็คือจริงๆก็เหมือนเหมือนเหมือนกูปะแบบว่ากูก็ทำ Frontier มาแล้วก็ principal ต้องมานิดหน่อยมาช่วยกูนิดหน่อย ขั้นต่อไปของของ senior staff ก็คือ require no supervision ก็คือ assign งานปุ๊บ มึงจัดการให้จบเลยจ้า ในตัวคนเดียวอะไรเงี้ยเออ ก็อ๋อโอเค นั้นเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง ก็ก็มีเส้นทางให้วางแผนถูกป่ะ เออ ก็ดีไง แล้ว principal engineer แม่งคือแบบอะไรวะ แบบว่า require no supervision across multiple project หมายถึงว่ากูดู กูอะทำงานของกูคนเดียว แต่กูดูแลสี่โปรเจกต์อะไรเงี้ยนะซึ่งตอนนี้ของเรามันคือโปรเจกต์เดียวใช่ป่ะ เออ มันก็นั่นแหละนั่นแหละ ก็ถือว่าเป็น guideline ที่ดี <laughs> งั้น principal ก็เลยจะไม่ว่างมาคุยกับกูไงใช่ปะเพราะกูเป็นแค่หนึ่งในโปรเจกต์ของเขา ในหลายโปรเจกต์ของเขาเขา debug โปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าอยู่ ก็เหมือนกูใช้งาน junior ป่ะ แต่ว่าเฮ้ยมึงไปทำอันนี้มาดิเราค่อยมาดูกัน principal ก็ใช้กูเหมือนกันอ่ะเออมึงมึง dump อันนี้ออกมาดิแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกัน <laughs> ใช่ปะนั่นคือ chain of command เออก็สนุกดีสนุกดีอ่ะนี่เรื่องงาน ทำไมถึงไม่มา ใช่ปะเพราะว่ากูหัวหมุนอยู่กับ Frontier แล้วก็รอดูว่ากูอยากคือแบบ ความรู้สึกก็คือแบบไม่อยากลางานในจังหวะที่มันกำลังจะแก้ไขได้นึกออกปะเพราะว่ากูเหมือนกูเลี้ยงโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มแบเบาะแล้วพอมันใกล้จะเสร็จแล้วแล้วต้องลางานก็เลยแบบเสร็จก่อนเถอะว่ากูขอแล้วอีกสองวันถ้ามารีไม่มา วันนี้วันพรุ่งนี้เราจะทำงานต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามารีจะมา <laughs> ถ้ามารีมา weekend นี้ก็ลาก่อน Frontier กูก็เช็ดมือ ไม่เป็นไร <laughs> ผมมีปัญหาใหม่ที่น่าสนใจกว่า <laughs> เออ ถ้าอยากโตควรปรึกษาหัวหน้าเรื่อง เค พี ไอ หรือเปล่าครับอ่ะทุกคนคำแนะนำทางสายอาชีพนะครับผมคิดว่าคุณควรที่จะมี conversation นี้กับหัวหน้าของคุณทุกปีว่าคุณอยากได้โปรโมชั่นแล้วคุณก็ถามเขาไปเลยว่าผมต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่ผมจะได้โปรโมชั่นใช่ไหมมีมีแนวทางชัดเจนถ้าทำเสร็จปั๊บก็ได้โปรโมชั่นถ้าถ้าถ้าทำไม่ถึงไม่ถึงภาพก็ต้องมาคุยกันว่าโอเคคุณไม่ถึงนะเดี๋ยวรอรอบหน้าไหมใช่ไหมมันก็จะมีภาพที่ชัดเจนขึ้นไม่ใช่ว่าแบบว่าเรามาลุ้นทุกปีว่าแบบหัวหน้าจะโปรโมทเราไหมนะอย่างเงี้ยใช่ไหมเอาเห็นภาพไปเลยหัวหน้าก็จะได้รู้ด้วยว่าเราอยากโตเพราะบางทีอ่ะ เราอยากโตแต่หัวหน้าเขาก็ไม่ได้มีลูกน้องเราคนเดียวนี่หว่าใช่ปะเขาก็ต้องไปจัดการเขาไม่ใช่เรื่องของเขาอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเขารู้ว่าเราอยากโตแล้วเราไม่แล้วเราไม่โตสักทีเขาจะเสียเราไปนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ ผมว่ามันเป็นเรื่องการคุยนะผมเจอลูกน้องบอกไม่อยากโตอยากทำแบบนี้ไปเรื่อยๆมันก็มีนะ จริงๆแล้ว work life balance ไงกูไม่ได้อยากโต กูอยากได้เงินเดือนเท่านี้ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็โอเคแล้วไม่ต้องการความรับผิดชอบที่มากขึ้นใช่ปะทุกครั้งที่ขอโปรโมชั่นจะรับโปรเจกต์แบบยากชิบหายมาให้ทำก็ก็ก็คงอย่างนั้นมั้งครับคืออย่างนี้ผมอยู่ในตำแหน่งที่ถ้าเกิดจะขึ้น senior staff เนี่ยมันไม่ใช่ว่า manager สามารถโปรโมทได้เลยเข้าใจปะมันจะมีอ่าเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังมันจะมีตำแหน่งที่ manager สามารถโปรโมทได้โดยที่ไม่ต้องถามใคร อยู่ก็คือแบบอ่ะอาจจะแบบว่า junior เอ่อ engineer หนึ่งขึ้น engineer สองขึ้น senior เนี่ยอันเนี้ยโปรโมทได้เลยไม่ต้องถามข้างบนแต่พอเป็นระดับ staff ปั๊บเนี่ยมันต้องถามข้างบนแล้ว ว่าต้องส่งเป็นแพ็กเกจว่าขอโปรโมทคนนี้ได้ไหมคนนี้ทำอะไรมาบ้างคุณงามความดีใส่มาเป็นสไลด์ นี่นี่นี่ผลงานตลอดสองปีที่ผ่านมาทำเป็นแพ็กเกจแล้วส่งขึ้นไป ข้างบนถึงจะเซ็นเว้ย เออไม่ใช่ว่าหัวหน้าเราอยากโปรโมทเราแล้วโปรโมทเราได้เลยยิ่งถ้าเกิดขึ้น principal นะไอ้เหี้ย principal นี่คือแบบแม่งต้อง วี พี ทุกคนแม่งต้องเห็นด้วยอะไรอย่างนั้นอะ principal เป็นตำแหน่งที่ขึ้นยากมากมีระบบลูกรักไหมก็คงมีแหละครับผมคิดว่ามันก็คงมีทุกที่แหละสำหรับคนที่อยากโตก็ต้อง communicate ว่าแบบผมอยากโตครับผมคิดว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ กูก็บอกไปว่าเออกูคิดว่าตอนนี้กูควรจะเป็น senior staff ไม่ใช่ staff จริงๆกูคิดว่ากูเป็น senior staff ได้เว้ยด้วยอายุงานด้วยประสบการณ์ด้วยความเก่งกาจกูเป็น senior staff ได้เพราะว่ากูเห็นกูก็ต้องดูในทีมว่า senior staff เป็นยังไงอะไรเงี้ยกูว่ากูไม่ต่างมากอ่ะบอกตรงชกได้ แต่ principal นี่อาจจะไม่ กูอาจจะขี้เกียจไปหน่อย กูคิดว่ากูอาจจะจบสายงานนี้ที่ senior staff ก็ได้ กูอาจจะไม่ถึง principal นึกออกปะซึ่งก็โอเค terminal ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าตำแหน่ง terminal คืออะไร คือหมายถึงว่าคนที่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานไปเรื่อยๆ แบบไม่ทะเยอทะยานทำไปแบบตามตามหลักเกณฑ์ตามอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไปสุดที่ตำแหน่ง terminal terminal แปลว่าแบบมันไม่ไปสูงกว่านี้แล้วอะก็คือ senior staff ผมคิดว่า คุณจะตันอยู่ที่ senior staff ถ้าเกิดว่าเป็นของของ Facebook ก็จะเป็นมันจะมีระดับของแต่ละบริษัทไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีตำแหน่งหนึ่งที่แบบว่าเออถ้าเกิดว่าอายุงานมึงถึง แล้วมึงเก่งมึงไปถึงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงจะวิ่งไปถึง principal อ่ะมึงต้องมีความแบบ ขึ้นมาอีกอีกหน่อยอะเป็นความที่แบบมี impact ต่อ product มี impact ต่อบริษัทอย่างเห็นได้ชัดอะไรเงี้ยซึ่งก็น้อยคนมากที่จะได้ขึ้นเป็น principal ในในบริษัท tech ใหญ่ๆสำหรับกูถ้าเกิดว่ากูไม่ไม่พยายามมากกว่านี้ กูก็จะเป็นจุดสุดที่ senior staff ซึ่งกูก็โอเค senior staff นี่ก็ไม่ได้ว่าเงินเดือนก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยต้องพูดอย่างนั้นดีกว่าอยู่ได้สบายๆมาก แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะขึ้นไปเป็นแบบ principal ต่อจาก principal มี fellow ใช่ไหม fellow senior fellow อะไรอย่างนั้นอะซึ่งไอ้ principal fellow senior fellow เนี่ยเป็น top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ละ ถ้าอยากทำจริงๆ แม่งต้องแบบเออมึงต้องเป็น engineer ในตำนานอะ อืม วันนี้พับ เอฟ บี ไอ ขึ้นหิ้งไว้ก่อน เอางี้แล้วกันวันนี้แถมเพราะว่าไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าจะได้มาไหม ก็เลยจะเล่าหลายเรื่อง อ่ะเดี๋ยว เอฟ บี ไอ มาอ่ะทุกคน แต่ง่วงแล้วใช่ปะ <laughs> แม่ทัพเก่าในอาร์มเขาตำแหน่งอะไรเอ่อ senior staff ครับ ผมยังเจอเขาอยู่เลยทุกวันนี้ เอ่อถึงแม้เขาจะทำงานที่ NVIDIA ผมยังไปตีพิกเกอร์บอลกับเขาทุกเนี่ยเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะไปตีกับเขา ผมผมเจอแม่ทัพนอกเกมแล้ว เห็นสภาพ พอเจอกันปุ๊บทุกคนก็จะไม่พูดเรื่องที่ทำงาน เป็นไงบ้าง ก็ดีนะ อืมยูล่ะเป็นไงบ้าง อืม ก็ดีนะ <laughs> แล้วก็ตี แล้วก็ตีพี่ก็บอกเอสเอส ไอไอที่หลังหักเนี่ยกูไปตีเขามา ใช่